นะครับสวัสดีชมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะวันนี้มาอยู่กันในเกม Minecraft นะครับซึ่งวันนี้เราจะมาทำฟาร์ม เขาเรียกว่าฟาร์มอะไรนะ วันนี้จะมาทำฟาร์มขนาดยักษ์นะครับซึ่งมันมีฟาร์มแครอทแล้วก็ฟาร์มข้าวนั่นเองครับ อันนี้ไปปรับแต่งตัวเกมให้มันคล้ายๆของ พี ซี แล้ว มืดจังโอเคยังไม่มืด ตอนนี้ก็จากคลิปที่แล้วนะครับเราได้ทำ เราคือคือผมคือผมรีวิวคลิปอันนี้ไปแล้วแหละแต่คลิปมันเสียนะครับ ก็เลยไม่ได้เอามาออกอากาศกันไง ซึ่งเราสร้างกันบริเวณตรงนี้นั่นเองตอนนี้ผมก็ได้ทำไปหน่อยหนึ่งแล้วแหละแต่มันก็ต้องทำเพิ่มแหละเนอะ เดี๋ยวเราจะปูทางเดินเชื่อมไปที่หมู่บ้าน เอ็น พี ซี นะครับตอนนี้มันจะมีหมู่บ้าน เอ็น พี ซี อยู่ ขึ้นมาถึงตรงนี้แล้วครับ โอเคนี่เป็นบ้านเก่าแล้วนะ ซึ่งตรงนี้ก็ มานี่แป๊บครับตอนนี้ก็คือ ฟาร์มแตงโมใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยวผมจะตั้งฟาร์ม เอ็น พี ซี ไว้แถวๆนี้แหละแต่ไม่ใช่คลิปนี้ นี่คือฟาร์ม กาแฟแตงโมเชียวโหฮิวนะครับไม่ใช่นะ ฟาร์มแตงโมนี่แหละนะ แล้วทางเข้ามันอยู่ไหน นี่คือทางเข้ามันอยู่นี่ค่ะและแตงโม แตงโมยังไม่ออกผลเลย คือขนาดผมใส่ bone meal แล้วนะมันยังไม่ออกผลเลยอะ ก็ไม่รู้ว่ามันออกช้าไปถึงไหนตอนนี้เป็น seven zero นะครับ มัน zero ตรงไหนก็คือมัน zero ตรงที่ว่าไม่มีคำว่า eleven นะครับ เดี๋ยวเรามาตรงนี้ก่อน ผมว่าผมจะทำเป็นทางเดินไปแล้วแหละ ปึ๊บพลั่ว เดี๋ยวพลั่วไว้ตรงไหนดีไว้ตรงแทนกระจกกันเพราะเราไม่ใช้กระจก นี่ครับเราจะมาทำตรงนี้เองเรามาทำ พวกทางเดินก่อนแล้วกันนะครับ ผมอาจจะ ไม่ค่อยถนัดนิดนึงครับเพราะว่า เพราะว่าผมไม่ได้เล่นเองเพราะว่าถ่ายวิดีโอแล้วสายมันก็ ใครส่งอะไรมาเนี่ย ผมก็ไม่ได้ถ่าย ผมก็ไม่ได้เล่นเองครับผมถ่ายเลย แล้วสายมันก็ระยงระยางด้วยและทีนี้ผมก็ไป ปรับตัวเกมให้มัน ยากมาก ยากที่สุดเลย เดี๋ยวเอา เอามือออก เดี๋ยวมันก็ต้องบังคับปุ่มด้วยอ่ะ ดับเบิลยู เอส ดี เฮ้ยฝนตกไม่ใช่นะสงสัยคนตาฝาดไปเอง อันนี้มีแกะ ได้ข่าวว่าในเกมมาครับถ้าเราตัดขนแกะแล้วแกะมันกินหญ้า แล้ว แล้วแกะมันก็ จะขนงอกออกมาใหม่งอกอย่างเร็วครับ แล้วมันไปทำอะไรตรงฟาร์มแครอทเนี่ย แกะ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 ไปเลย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 ชิว ไม่ให้อาหารหรอก ตรงนี้ตรงนี้ผมคิดว่าจะทำเป็นฟาร์ม ฟาร์มมันเรียกว่าฟาร์ม sugar cane นะครับ แต่ แต่คิดว่าแต่ผมคิดว่าไม่ทำแล้วทำฟาร์มอื่นกันแล้วกัน ซึ่งก็คือฟาร์มข้าวนั่นเอง เพราะว่าผมต้องการเมล็ดเป็นอย่างมาก คือข้าวไม่ต้องการแล้ว เพราะว่าข้าวเราไม่ขาดแคลนเลยครับ แต่สิ่งที่ผมต้องการคือเมล็ดต่างหาก เพราะว่า เราจะทำฟาร์มไก่กัน แล้วก็ต้องมีเมล็ด seed seed เมล็ด seed เมล็ดข้าวนี่แหละ แต่เห็นแต่เห็นเกมมาครับด้วยว่าเมล็ด seed คือเสียงผมยังไม่ได้ลดเสียงเลย อ้าววางโอ้ วางไป โอ้มันติดต้นไม้ด้วยเนี่ย ผมอาจจะวางช้านิดนึงครับต้องขออภัยด้วยเพราะว่าเนื่องจากผมไปปรับเกมให้มัน เล่นยากขึ้นนะครับ มันมันไม่ได้เล่นยากค่ะ มันก็เท่าเดิม แต่คือมันต่อยากเฉยๆ เพราะว่า ไม่ถนัดเองแหละ ว่ามันไกลกัน มันไกล มันกว้างเกินไปหรือเปล่า ไว้ประมาณนี้กันแล้วกันแล้วค่อยว่ากันครับ shovel ไม่ได้เอามานะครับ โอ้นี่ผม ผมอยากได้คาถาช่วยสร้างจังเลย ทำไมผมไม่โหลดมาเนี่ย โอ้ตอนนี้มีไก่ ผมอยากได้คาถาช่วยสร้างแต่ผมไม่ได้โหลดกะว่าจะโหลดมาสักหน่อยแต่ลืมนะครับ ผมผมก็ลืมโหลดเลย ลืมโหลดมาเลยจ้า ทำไงดี ทำไงดีชีวิต แต่ก็เราก็ต่อตรงนี้ไปเถอะครับ ฟ้าฟ้า Minecraft น่าเล่นจริงๆ คือตอนนี้ผมมี Xbox แล้วนะ คือผมสมัคร Xbox ผมหาวิธีสมัคร Xbox อยู่ แต่ก็สมัครได้ แต่คือผมไม่ได้เล่นในเซิร์ฟเวอร์นะคะ ผมไม่ได้เปิดเซิร์ฟเวอร์ทิ้งไว้นะคะ เพราะว่าอยากมีอะไรให้มัน เพราะว่าอยากมีเพื่อนเล่นบ้าง เพราะว่าเขาบอกว่า โอ้ ผิด เขาบอกว่าถ้าเปิดเซิร์ฟเวอร์ทิ้งไว้นานๆ สิ่งมีชีวิตมันจะเกิดน้อยลง เดี๋ยวไปเอาน้ำกันนะ ทางน้ำทางน้ำทางน้ำ ทางน้ำตรงนี้น่าจะมีนะครับ โอ้ พอดีผมไม่ได้เอา auto jump มา มันก็เลย มันก็เลยไม่ ผมไม่ได้เอา auto jump มา มันมันก็เลยไม่กระโดดเองเองทางน้ำได้อยู่ไหน น้ำไม่อยู่ในนี่โอ้ไม่มี มีแต่ emerald แต่ emerald กับ อ่ะ ไม่มีไม่มีก็ไม่มีครับเสกมาเลย นี่ถังน้ำ มาตรงนี้เลย ถังน้ำ ปึ๊บ โอเคได้เวลาไปทำฟาร์มแล้วต่อ farmland เพราะว่าฟาร์มเราว่าผมว่า farmland มันจะไม่น่าเกลียดนะ เพราะว่าเกม Minecraft ที่ต้องทำเลยคือฟาร์มนั่นเอง ก็ถนนตรงคือทางเดินตรงนี้ผมไม่รู้ว่าจะต่อไปที่ไหนดีอะ โอ้ในนี้มีรางรถไฟด้วย มันเป็นรางรถไฟขึ้นเซเว่น มืดไหมโอจะมืดแล้วเดี๋ยว ปรับเวลาก่อน นี่ปรับเรียบร้อย ขุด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 ดินขุดดิน ขุดดิน ขุดดินไปเลย วางนะบอกว่าจะไม่วางผิดอีก เออไม่วางผิดจริงเลยถ้าวางผิดนี่คือโอ้โห ของกระเจิงหมดเลยเอ้ยผิด ขอโทษครับผมกดผิด ลบตรงนี้เซ่ ไม่ใช่ตรงนั้น ลบเรียบร้อยตรงนี้ต้องปัก torch ไม่ต้องใส่ lantern แล้วครับมันหรูเกิน แล้วแสงสว่างมันก็ไม่เท่ากับ torch ด้วย น้ำโอ้ พวนผิด คืออย่าไปโทษเกมนะครับอย่าไปโทษเกมเลยเกมมันทำออกมาดีอย่าไปโทษนะครับผมนี่แหละ โทษผมเนี่ยครับ ผมวางผมไม่ถนัดอ่ะ อย่าไปโทษเกมเพราะอะไรเกมเขาทำออกมาดี โอ้ยน้ำมันมีบั๊กน้ำบนอยู่อ่ะช่างมัน ครับช่างมันครับช่างมัน มันจะมีไก่มา ผมรู้ผมเชื่อมันจะมีไก่มาแน่นอน ผมผมเชื่องั้นมันจะมีไก่วิ่งมาแน่นอน เพราะตรงนี้ สัตว์เยอะมาก ฮัลโหลไก่อยู่ไหน สงสัยไม่มีแล้วแหละ ป๊อกป๊อกป๊อก ป๊อกป๊อกป๊อกไก่อยู่ไหน ไม่มีแล้วนะ ไม่มีก็แล้วแต่นะว่ามันจะมาหรือไม่มา เคฟาร์มแล้วก็ ก็ยังไม่เสร็จครับแต่ต้องมาต่อ อี พี หน้าโอ้ติด ต้องมาต่อ อี พี หน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้กันนะถ้าใครชอบก็อย่าลืมอุ้ยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งผมนะครับแล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับทุกคนสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบายครับ